อิชิอิเผยหลังไม่มีชื่อเอกนิษฐ์ร่วมบู๊คัดบอลโลกดวลเกาหลีใต้ กุนซือช้างศึกเผยสองสาเหตุไม่เรียกเอกนิษฐ์ปัญญาไปสู้ศึกคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก พบกับโสมขาวมีนาคมนี้ มาซาทาดะ อิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์หลังถูกถามถึงสาเหตุที่ไม่มีชื่อของเอกนิษฐ์ปัญญาแนวรุกจากอุระวะเรดไดมอนด์ติดทัพในครั้งนี้ด้วยโดยอิชิอิได้เผยว่าอันดับแรกบุ๊กก็ไม่ได้ไปร่วมทีมที่เราไปเอเชียนคัพวิธีการเล่นหรือการทำงานหรือแท็กติกในการเล่นบุ๊กก็จะไม่ได้มีส่วนร่วมกับเราจากที่เอเชียนคัพเพราะฉะนั้นการเลือกตัวการเล่นในครั้งนี้ผมเลือกคนที่เคยร่วมงานในเอเชียนคัพเป็นตัวเลือกก่อนรวมถึงบุ๊กนั้นแทบจะไม่มีเกมลงเล่นที่เจลีกเลยอันนี้เป็นส่วนหนึ่งในการเลือกตัวด้วยครับอิชิอิกล่าว เต็มที่เพื่อชาติชนาธิปเผยปัจจัยสำคัญลุ้นพาไทยชนะเกาหลีใต้คัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ชนาธิป สรงกระสินธุ์เชื่อความพร้อมของไทยจะเป็นตัวบ่งบอกผลงานเกมดวลเกาหลีใต้ในศึกคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ภายหลังจากที่นักฟุตบอลทีมชาติไทยเดินทางมารายงานตัวเข้าแคมป์ทางด้านชนาธิป สรงกระสินธุ์ดาวเตะทีมชาติไทยเปิดเผยว่าสภาพร่างกายก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับพร้อมลงสนามให้ทีมชาติไทยเราอาจจะไปชนะเกาหลีใต้หรือเสมอก็ได้ไม่มีอะไรมาบอกอนาคตเราได้นอกจากทีมของเราเองว่าพร้อมขนาดไหน ซงฮึงมินกับอีคังอินเขาเป็นนักเตะระดับโลกอยู่แล้วผมคิดว่านักฟุตบอลทีมชาติไทยคงดีใจที่ได้ลงสนามเจอพวกเขาแน่นอนพวกเราอยากจะชนะเขาแม้ว่าจะเป็นการพูดที่ดูเวอร์ไปหน่อยแต่พวกเราก็พร้อมที่จะทำเพื่อชาติทำให้ดีที่สุด
และจะทำ
ตอบยากครับว่าจะเจาะเกาหลีใต้อย่างไรต้องมาดูแท็กติกของอิชิอิครับ